ดีแล้วยกตีลูกนี้เหลือซากอะไรล่ะครับโอ้โห 2-0 ครับเท้ากระโดดฟาดจบเลยนำอยู่8ห่างๆเลยครับห่างๆเลย ไม่ช่างภาพห่างๆไปทางนอกจอได้ไหม <laughs> โอ้ยืนบังอยู่เนี่ยเอาละครับเดี๋ยวมาแล้วพักออกมาครับไทยอ้าวเขาทำหลุดไปเองครับไทย9เลยครับฮังการี3ครับมาดูไฮไลท์เทคบอลครับประเภทหญิงคู่ครับนัดชิงชนะเลิศโอ้โหฟาดก่อนเลยครับในการแข่งขัน World Series ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับชุดสีส้มนี่คือนักกีฬาไทยของเรานะครับจุฑาทิพย์ กันทาธง กับทางสุภาวดีวงคำจันทร์นะครับ ลงสนามเจอกับคู่แข่งจากฮังการีนะครับอย่างเอสและก็โคต้านะครับ เสิร์ฟลูกแรกติดก่อนเลยนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ กล้องที่พี่ๆทีมงานของพี่ต้น เขาถ่ายมาติดช่างภาพเป็นสื่อท้องถิ่นด้วยนะฮะ <laughs> ก็เอาให้พอเห็นได้ครับแล้วเราฟาดลูกนี้สุภาวดียังไม่ได้ครับ แล้วบอลตกมาเขาแก้เรียบร้อยครับ แต้มของไทยครับ เอาครับเอา ก่อนหน้านี้เพิ่งจะคว้าแชมป์ประเภทหญิงเดี่ยวมานะครับจุฑาทิพย์น้องหยก ไทย3ฮังการี1นะครับตอนนี้ณเรียลไทม์ปัจจุบัน เขาเสิร์ฟติดครับ หญิงคู่เราก็เป็นแชมป์โลกนะคุณผู้ชมที่ประเทศไทย ดูต่อครับ เสิร์ฟมาสวยๆน้องหยกแก็บดีสุภาวดีปาดมาช็อตนี้ยังไม่ได้ครับ ถีบไปก่อนแล้วเขาสวนคืนหลุดครับสุดยอดครับ จังหวะนี้ต้องให้ครับ ไทย4ฮังการี1ครับแล้วเหลือจะเชื่อนะในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยมีแค่3ชาตินะครับที่ทะลุเข้ามาได้ครับ ฮังการีชาติต้นตำรับนะ มีไทยเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งชาติก็คือโรมาเนียประเภทเดี่ยวเขาเก่งมากครับอาโปโกเกเด็กเก่งจริงครับ เมื่อกี้ฮังการีเสิร์ฟลูกแรกไม่ผ่านครับมาดูลูกที่2ต่อครับ ลูกที่2เสิร์ฟมาได้ดีครับ แล้วน้องหยกตีลังกาฟาดลูกนี้จะไปเหลือซากอะไรครับโอ้โห ไทย5ฮังการี1ครับ ฟาดได้โหดจริงๆครับพี่น้อง แก่งมากนะครับพูดเลยครับ หญิงคู่เรานี่คือของแท้จริงครับแข่งตั้งแต่นะเริ่มแข่งเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะ รางวัลครับ ครั้งแรกเลยเล่นที่UAE นะครับแต่จริงๆเราถูกเชิญไปเป็น wild card กับขออภัย แต่หลังจาก wild card ชิงแชมป์โลกนะครับจากนั้นนี่เราไปไหนก็โหไร้เทียมทานจริงครับ และเชื่อว่าถ้าแข่งเรื่อยๆเนี่ยขึ้นเบอร์1โลกแน่ครับ ranking ฮังการีเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาอุ้ยครับเสิร์ฟออกไป เอาครับ ฮังการียังเสิร์ฟอยู่นะครับ ลูก2ต้องชัวร์นะครับ อุ้ยเนี่ยฮะไม่ชัวร์เราได้แต้มครับโอ้โห จังหวะนี้เราได้นะครับ ไทย7ฮังการี1ครับห่างกันเยอะเหลือเกิน เอาครับเอา เสิร์ฟมา ช็อตนี้ ฟาดโอ้โห เขาลงครับเขาได้ครับ ไทยยังนำ7ครับฮังการี2อยู่เมื่อกี้ตามฮังการีครับไล่มา จุฑาทิพย์เสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟเขารับบอลแรกสวยครับเขาฟาดเลยครับโอ้โห แม่นยำมากครับช็อตนี้เป็นเอ็ดบอลนะครับ ต้องเริ่มใหม่ครับเป็นเอ็ดบอล เป็นเอ็ดบอลบอลขอบโต๊ะนะครับ มาครับมา เสิร์ฟมาอุ้ยออกไปก่อนครับ ยังสู้อยู่ครับ ยกเสิร์ฟมาโอ้ ฮังการีได้แต้มนะครับ double fault ของเรา ไล่มา3-7ฮังการี3ไทย7นะครับ ฮังการีเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับยกมาช็อตนี้ช่วยกันได้ดียกมาแล้วเราฟาดได้ครับโอ้โห งามมากครับจังหวะบุกเราโอเคอยู่นะครับ ไทยมาเป็น8ครับฮังการี3ครับ ดูไม่ค่อยยากเย็นสักเท่าไหร่เนาะ ดูไปได้ครับ เอาครับไทยนำอยู่8ห่างๆเลยครับห่างๆเลย ไม่ช่างภาพห่างๆไปทางนอกจอได้ไหม <laughs> โอ้ยืนบังอยู่เนี่ยเอาละครับเดี๋ยวมาแล้วพักออกมาครับไทยอ้าวเขาทำหลุดไปเองครับไทย9เลยครับฮังการี3ครับ ห่างๆหน่อยคือช่างภาพเนี่ยมันจะยืนประกบอะไรไทยโอ้โห เอาครับ มาครับมา ฮังการี เสิร์ฟครับ อุ้ยเขาเสิร์ฟออกไปลูกแรกไม่เป็นไรครับได้เสิร์ฟช่วยอีกรอบหนึ่งครับ โอ้เป็น eight ball นะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับเสิร์ฟมาเก็บได้สวยยกขึ้นมาแล้วตีลังกาฟาด เขารับได้ครับโอ้เขาเหนียวอยู่แล้วเขาคืนมายกมาโอ้โห เขาพลาดครับยกออกไปเองเด้อ อือฮือ เอาครับ ไทย10ฮังการี3ครับโหเซตแรกห่างเยอะเลยครับ เป็นขวัญใจช่างภาพไปแล้วครับทีมไทยออกไปคนหนึ่งดีมาก ครับเอา เสิร์ฟที่2ครับเสิร์ฟมา อ้าวคา double fault ครับเรา11เลยครับโอ้โห เรา11เขา3นะครับขออีกลูกเดียวปิดเซตแรกครับดูจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ของเราแข็งแกร่งจริงครับ คงต้องหาอุ้ยเขาเสิร์ฟ ace ครับ เขา เป็น4ครับไล่มาครับไทย11ขออีกลูกเดียวปิดเกมนี้ไปเลยครับ เอาครับเอามาดูกัน เปิดมาเด้งมา เสิร์ฟหลุดไปครับฮังการีต้องสู้ครับแบบจังหวะแบบนี้ อยู่ที่หัวจิตหัวใจล้วนๆครับ มาครับมาเสิร์ฟมา ตกสวยแล้วฟาดลูกนี้ไม่ครับโอ้โหเขาแข็งคืนแล้วเล่นมาโอ้โหเขาออกเองครับเรียบร้อยครับเซตนี้เราได้ไปก่อนครับชนะไปก่อน1-2ครับเดี๋ยวมาดูในเซตที่2กันว่าจะเป็นอย่างไรเราจะคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ที่ประเทศสเปนได้หรือไม่ครับ มาลุยกันต่อในเซตที่2ครับเซตแรกเราได้ไปก่อนครับคุณผู้ชม จะเป็นฮังการีที่ได้เสิร์ฟนะครับ ฮังการีเป็นรองเราเยอะนะ แต่ที่รู้สึกแบบ ขวัญใจช่างภาพครับโอ้โห อ้าวเขาเสิร์ฟเสีย2ครั้งครับ double fault เป็นแต้มของเราครับ เซตที่2ไทย1ฮังการี0ครับ double fault เฉยเลย เอาครับมาลุยต่อ เสิร์ฟดีแล้วยกตีลูกนี้เหลือซากอะไรล่ะครับโอ้โห2-0ครับไทยได้ครับ ฮังการีเริ่มส่ายหัวแล้วครับไม่ไหวเมื่อกี้ ชายเดี่ยวเขาก็ชิงกับโรมาเนียก็แพ้นะครับ แล้วคู่แรกหญิงเดี่ยวก็แพ้นะครับ แล้วนี่กำลังจะแพ้เราอีกนะต้นตำรับครับ โอ้โหยังไม่มีอะไรเข้าฝักเลยครับแหมฮังการีเริ่มชักจะเครียดแล้วครับ ปล่อยไทยตีลังกาแบบนี้โดนยึดครองโลกแน่แล้วยกขึ้นมาตีลูกนี้คือ eight ball ครับ eight ball เป็น eight ball ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เอ็ดบอลเริ่มใหม่หมดนะครับ restart ทั้งหมดไทยยังนำอยู่2-0นะครับ ไทย2ฮังการี0ยกฟาดลูกนี้เอาครับ3ไปเลยครับโอ้โห ห่างเลยครับ ห่างเห็นเห็นครับห่างเห็นเห็น โอ้โห ยาวๆครับแบบนี้ยาวๆ ฮังการี เสิร์ฟพลาดไปครับ เสิร์ฟพลาดไป มาสิครับแล้วก็มาสิครับ นะครับมาลุยต่อ แล้วของไทยเราตีลังกาอีกแล้วครับโอ้โหได้ไหมยังได้ครับเขายังเลี้ยงต้อยได้อยู่โอกาสของเรามาช็อตนี้สุภาวดีฟาดเรียบร้อยครับ โอ้ลูกนี้เป็นเสียบอลครับเป็นลูก2จังหวะครับไทยไม่ได้ครับ ไทย3ฮังการี1ครับเมื่อสักครู่เราเสียแต้มไปนะครับ ครับสุภาวดีเสิร์ฟมาสวย แล้วฮังการีโต้กลับมาได้ยกกลับมาเรียบร้อยครับ ไทย4ฮังการี1ครับ ไทย4ฮังการี1เอาครับเอา เดือดเดือดมันๆครับเดือดเดือดมันๆ ตรงนี้สุภาวดีเสิร์ฟโอ้โห เอสเลยเอสเลยครับไป5เลยครับไทย5ฮังการี1ครับ โอ้โห เขาไม่ challenge ครับ ได้เลยยาวเลยครับ สุภาวดีเสิร์ฟอีกโอ้โห6-1ไปเลยครับ โอ้คนละเรื่องเลยตอนนี้ ฮังการีใจแตกไปแล้วครับ ไม่ไหวครับต้านไม่ไหว เสิร์ฟเป็นได้เสิร์ฟเป็นได้ครับ ฟาดไปครั้งหนึ่ง ยังครับยังสู้ครับยังสู้ ลูกที่2ครับของไทย ยังเอสบอลครับ ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเอสบอลโดนขอบโต๊ะ กติกาก็เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์อยู่ เสิร์ฟมา อ้าวเอสครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ7นะครับไทยเรา ฮังการี1ครับโอ้โห ถือว่าเสิร์ฟดีมากนะครับตรงนี้สุภาวดี เอาครับ เดือดเดือดมัน แต่เมื่อกี้เขาได้นะครับเขาไล่มาเป็น2-7ครับ2-7เอาครับเสิร์ฟมาสวยยกมาดีอุ้ยแต้มไหลครับเขาก็เสิร์ฟดีคืนเหมือนกันครับลูกเสิร์ฟนี่ถือว่าเป็นความห่างชั้นกันเลยนะครับใครทีมไหนเสิร์ฟดีๆนี่ เทคบอลนี่สบายเลยนะครับ เอาครับลูกเสิร์ฟของฮังการี บอลนี้อันตรายครับเสิร์ฟมาเก็บได้สวยครับ ยกมาให้นิดใช้หัวโมงก่อนครับแต่ว่าเป็นการโมงแก้ไม่ได้โมงบุกแล้วเขาตบสวยมากครับเขากลับมาดีแล้วเราฟาดลูกนี้ลงมาเอาเขาเจอทีมเวิร์คฮังการีเล่นงานแล้วฮังการีหยอด ไทยยังสู้อยู่แล้วพักอกยช้อนขึ้นมา โอ้ฮังการีได้แต้มนี้ครับลูกมันล้นครับโอ้โห โอ้โห เหมือนลูกมันล้นมาครับ ไม่เป็นไรครับยังนำห่างอยู่ครับต้องใจเย็นๆครับแต้มมันเริ่มไหล แต้มมันเริ่มไหลครับ เอาครับเอา ฮังการี จะเสิร์ฟครับฮังการี เสิร์ฟตรงนี้มา สวยๆยกขึ้นมาตรงนี้ฟาดสวยงามแล้วได้ไหมโอ้โหเราได้ครับสวยครับ เราได้เลยครับ เอาครับเอา สวยๆครับสวยๆ ไทย8ฮังการี4นะครับ ฟาดมาโดนเน็ตครับโดนเน็ต โดนเน็ตครับโดนเน็ต แล้วก็เล่นมาฟาดก่อน โอ้เขา ตบออกไปเองอีกครับฮังการีไปกันใหญ่ครับแบบนี้ ไทยไป9แล้วครับ ไทย9ฮังการี4ครับณเวลานี้ ไทย9ฮังการี4เอาครับเอา ลุยกันต่อครับลุยกันต่อเดี๋ยวก็มา งัดขึ้นมาเอาครับโอ้โหไทย10ฮังการี4ไปแล้วครับแบบนี้สบายๆเลย แบบนี้สบายๆเลยครับ10-4ครับ สบายๆไปแล้วครับนะตอนนี้ เอาครับโอ้โห เป็น 11 ครับ 11-4 ได้ก็คือจบเลยครับแต้มเดียวจบเลย มาครับมา ครับ มายาวๆ นะครับ จะปิดเลยหรือเปล่าเสิร์ฟมาโลนมาตอนนี้ แล้วฮังการีฟาดโอ้โหเอ็ดบอลหรือเปล่า ยังไม่ได้แชมป์ครับขออีกลูกเดียว ขออีกลูกเดียวครับขออีกลูกเดียว เอาครับเอา เปิดมาตรงนี้กระเด้งมางัดขึ้นมาเก็บได้สวยยกขึ้นมาแล้วเรากระโดดฟาดจบเลยไทยคว้าแชมป์ประเภทหญิงคู่อีกหนึ่งรายการครับโอ้โห สุภาวดีครับกับจุฑาทิพย์ครับนี่คือคู่หญิงไร้เทียมทานในวงการเทคบอลโลกเลยทีเดียวนะครับคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์ที่ประเทศสเปนนะครับแสดงความยินดีด้วยครับตอนนี้ไทยเราคว้าหญิงเดี่ยวหญิงคู่กวาดเรียบเลยทีเดียวนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม